สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็น Pick a Card ในหัวข้อความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ยาวนะคะ ตอบก็คงแค่ไม่กี่นาทีนะคะ ไม่เกิน 5 นาทีสำหรับแต่ละตอนเนาะวันนี้ไฟดับทั้งวันทำอะไรไม่ได้เลยเพิ่งจะมาได้ทำตอนค่ำๆนี้เองนะคะ ก็โอเคประมาณนี้นะ นึกถึงเขานึกถึงคนที่คุณถามถึงนะคะ แล้วก็มองไพ่นะคะ วันนี้เรามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ กองแรกสุดอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ Ace of Cups นะคะ กองที่ 2 นะคะ Two of Cups นะคะ แล้วก็กองที่ 3 Three of Cups นะคะ แล้วกองที่ 4 Four of Cups นะคะ ชอบกองไหนนะ หรือว่านึกถึงหน้าเขาแล้ว เอ้ยมันนะ ชอบทำให้เรารู้สึกแบบสัมพันธ์ หรือรู้สึกแบบดึงดูดเข้าสู่กองไหนเนี่ย เลือกฟังกองนั้นนะ อาจารย์ทำ timestamp ไว้ให้คุณด้านล่างแล้วมาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข1นะคะ Ace of Cups นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะ มันเป็นยังไงเนาะก็เอาไว้ดูใจคนที่รักคนที่คิดถึงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้ขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดของคุณหรือของเขาก่อนนะคะ เมษายนนะคะ พฤศจิกายนนะ ตุลาคมนะคะ มิถุนายนนะคะ แล้วก็กรกฎาคมนะคะ เมษา มิถุนากรกฎานะคะ ตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนะคะ หรือว่าคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะคะ สถิตในราศีเมษ นะ ราศีมิถุนนะคะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีตุลราศีพิจิกได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันคลิปนี้จะค่อนข้างสั้นๆนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ดูซิตอนนี้ขอดูก่อนตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะ ดูซิ Saving Soaring Adventure อาจจะเล่นเกมอยู่นะ ตอนนี้นะคะ อาจจะเก็บตัวเล่นเกมอะไรอย่างนี้อยู่ก็ได้ หรือว่าพักผ่อนดูหนังนะคะ อยู่ในที่ส่วนตัวนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องการวางแผนการเดินทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะนะหรือว่าถ้าหากว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ อาจจะไปพักผ่อนที่อื่นนะคะระยะนี้เนี่ยที่ที่เขาไปพักหรือที่ที่เขาอยู่นะคะ ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่แบบ ค่อนข้างแหวกแนวนะคะ ค่อนข้างไม่เหมือนที่อื่น หรือว่าเขาไม่เคยไปที่นี่มาก่อนนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการแบบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะนะอาจจะมีเพื่อนไปอยู่บ้างคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย คนไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะกำลังแบบวางแผนเกี่ยวเรื่องของเก็บเงินเพื่อเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าเก็บเงินลงเรียนอะไรใหม่ๆนะคะ ไปเจออะไรใหม่ ๆ อะไรประมาณนี้ หรือว่าเก็บเงินเพื่อที่จะแบบเรื่องของกิจกรรมที่มันน่าตื่นเต้นอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของ hobby ส่วนตัวของเขา นะคะ ง่ายๆถ้าเป็นตอนนี้เลยนะอาจจะแบบกำลังดูหนังแอคชั่นนะคะดูซีรีส์อะไรอยู่หรือว่ากำลังเล่นเกมนะคะอะไรพวกนี้อยู่อ่ะเนี่ยนะคะเท่าที่เห็นนะ ค่ำคืนก็ประมาณเนี้ยเนาะนะทีนี้มาดูกันนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้เป็นยังไงบ้างนะดูซิ Victory นะคะ Progress นะคะ Rethink ทบทวนนะคะ Legacy โอเค อ่ะดูเหมือนว่าคุณก็น่าจะเป็นคนคุยที่แบบคุยกันเป็นเนื้อเป็นหนังมีเรื่องมีราวมีความใกล้ชิดมีความรู้จักกันอะไรที่แบบในระดับหนึ่งแล้วอ่ะคุณไม่น่าจะเพิ่งเริ่มต้นคุยอะไรนั่นน่าจะมีแบบอย่างน้อยต้องมี3เดือน6เดือนเป็นปีอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาก็มองว่า เราน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เขาสามารถเลือกได้คือเลือกขึ้นมาแล้วเป็นตัวจริงได้อะไรได้ง่ายๆคือเขารู้สึกว่าเขาพิชิตใจเราได้แล้วอ่ะเนี่ยประมาณนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าก็ยังมีบางอย่างที่เขาอยากจะ ขอให้ได้มีเวลามากกว่านี้ในการทำความรู้จักกันหรือพยายามที่จะทำให้ ความสัมพันธ์อ่ะมันกระชับแน่นแฟ้นหรือว่าก้าวหน้าไปกว่าเดิมนะคะมันมีบางส่วนในตัวของเราที่ทำให้เขารู้สึกว่าอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนอะไรบางอย่างเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว เขาด้วยนะคะครอบครัวเขาอาจจะหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะว่าเขาน่าจะแบบได้เขยได้สะใภ้ได้คนที่มาอยู่ด้วยเป็นลักษณะที่แตกต่างจากเราไหมนะคะหรือว่าเราเนี่ย มีความอะไรบางอย่างที่แบบครอบครัวเขาไม่ชอบหรือเปล่านะคะเนี่ยนะคะเขากำลังคิดถึงเราในแง่นี้อยู่นะคะแต่ว่า ใดๆก็คือเขายังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราเนี่ยขึ้นไปต่อนั่นแหละนะคะแต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีหลายๆเรื่องที่ต้องคิดเนาะอย่างเหมือนไพ่ที่ขึ้นมารอบแรกเนี้ยนะคะมีเรื่องของการเก็บเงินกันเรื่องของเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องของความสนุกเรื่องของอะไรบางอย่างที่เขายังอยากที่จะทำอยู่ในฐานะของความเป็นคนโสดนะคะหรือในฐานะของความที่แบบคนมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังอยากที่จะเล่นสนุกยังอยากที่จะหาอะไรที่มันเป็น passion ของตัวเขาเองอะอยู่เลยนะคะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการที่เขาถ้าหากว่าคุณยังเป็นคนคุยกันอยู่ตอนนี้มันจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาด้วยนะที่เหมือนแบบเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่มันบล็อกไม่ให้คุณกับเขาเนี่ยมันยังไปเป็นแฟนกันทันทีไม่ได้แต่ถามว่าเขาอยากจะไปต่อกับเราไหมเขาอยากไปต่อนะเขาถูกใจคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ มองว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับก่อนที่จะมาคุยกับคุณเนี้ยนะคะเขาอาจจะเลือกมาเยอะแล้วนะคะแล้วเลือกไปเลือกมามาเจอคุณเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าคุยกันไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยกับเราอ่ะก็น่าจะเป็นคนที่ได้ ได้แต่งงานได้มีครอบครัวได้อยู่ร่วมกันจริงๆนะคะนะถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่แบบทำกิจการภายในครอบครัวหรือมีกงสีเขามองว่าคุณสมบัติบางอย่างในตัวเราเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวเขาด้วยหรือว่าทำงานร่วมกันได้ด้วยนะคะหรือเอื้อประโยชน์กันในเรื่องของแบบการบริหารจัดการทรัพย์สินหรือมรดกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้แหละสั้นๆนะคะคลิปคืนนี้โอเคสารภาพก็ได้ไม่มีเวลา <laughs> ประมาณนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงนะคะจะชื่นใจมากๆนะคะไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะ topic ของเราในวันนี้นะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะคลิปสั้นๆนะคะเวลาวันนี้อาจารย์มีน้อยนะคะขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดของคนที่เลือกกองนี้หรือคนที่คุณถามถึงหน่อยนะคะ เมษายนนะคะกันยายน กุมภาพันธ์นะคะกันยาสิงหาคมกันยาสิงหาสิ <laughs> มิถุนายนนะคะกุมภาเมษามิถุนา สิงหานะคะแล้วก็กันยายนนะคะ หรือว่าคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะคะสถิตในราศีกุมราศีเมษนะคะราศีมิถุนราศีสิงห์แล้วก็ราศีกันได้นะคะ ประมาณนี้มาทีนี้เข้าเรื่องกันเลยนะคะนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้ก่อนอื่นขอดูก่อนตอนนี้คนที่คุณถามถึงก็ทำอะไรอยู่ <laughs> ขอเผือกนิดนึงดูซิว่าตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ Wealth โภคทรัพย์นะคะ readiness พร้อมนะคะกุญแจดูเหมือนยังทำงานอยู่นี่นะคะนะเพราะว่ามีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องอาจจะมีเรื่องของการดิวงานกันอยู่หรือคุยเรื่องธุรกิจกับใครกันอยู่นะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีลักษณะการแบบประชุมข้ามประเทศข้ามทวีปนะคะในการโซลปัญหานะคะหาช่องทางแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยคืออยู่ในที่พักแล้วอะไรแล้วมองว่าเขาก็ยังเหมือนยังไม่ได้พักเต็มที่สักเท่าไหร่นะอาจจะเอางานแบบเอากลับมาทำนะคะเอาบัญชีมาเคลียร์นะคะหรือว่าเตรียมงานที่จะสำหรับในวันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็เป็นการวางแผนลักษณะที่แบบวางแผนระยะยาวทั้งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็เตรียมแผนแบบสำหรับระยะยาวด้วยนะคะช่วงนี้ดูเหมือนว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องของอาจจะได้เพิ่งได้งานใหม่ได้จ็อบใหม่นะคะหรือมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรดีๆเข้ามาเนี่ยทำให้เขาต้องแบบตื่นตัว alert นะคะกับงานตรงนี้อยู่เสมอนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะพักก็เหมือนไม่ได้พักนะคะ <laughs> มาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะดูซิเขาคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Handicraft Leisure จารกรรม Gambling เต็มอิ่มนะคะ โอเค อาจารย์มองว่า กับคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นของที่ไม่ง่าย นะคะเป็นอะไรที่เขาต้องใช้ฝีมือ นะคะใช้ฝีมือใช้วาทศิลป์ในการจีบในการทำให้คุณอยู่ในกำมือหรือว่าทำให้คุณน่ะ อยู่ในความครอบครองของเขานะคะแล้วก็ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วหรือว่ามันกำลังจะใกล้เป็นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังทำอยู่นะเวลานี้ทั้งเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆอ่ะก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีเป้าหมายเพื่อคุณนะอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้คุณสบายนะคะอยากให้คุณไม่ต้องมาเครียดเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้นะคะเวลาเขาคิดถึงคุณขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะถึงจะเวลาจะแบบเหนื่อยอะไรขนาดไหนก็ตามทีมันทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นนะเพราะอย่างน้อยมันเหมือนกับว่าเขารู้ว่าชีวิตของเขาทำเพื่ออะไรอยู่มีเป้าหมายเพื่ออะไรนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์มองว่านิดนึงนะถ้าหากว่าคุณทั้งคู่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยได้สักเท่าไหร่นักนะคะ ดูเหมือนว่าไม่ว่าฝั่งที่มีคนอื่นอยู่แล้วจะเป็นคุณหรือเป็นเขาหรืออะไรใดๆนะคะอาจารย์มองว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยไม่ว่าเขาจะต้องเอาอะไรมาเสี่ยงเอาอะไรมาแลกอ่ะเขาก็ยินยอมนะ เนี่ยนะคะเพราะว่าเขารู้สึกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่สามารถเติมเต็มเขาได้อย่างเต็มที่นะคะอาจจะ อันนี้ ไม่ใช่เติมเต็มในเรื่องของความสุขแค่ทางใจอย่างเดียวนะอาจารย์มองว่ากระทั่งเรื่องทางกายอ่ะเขาก็น่าจะถูกใจคุณมากๆด้วยแบบที่คนอื่นอ่ะให้ไม่ได้เลยนะคะไพ่ขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะทะลึ่งนะ นะคะต่อให้แบบเขาจะต้องแบบ ใช้เทคนิคซิกแซกนะคะนะหรือว่าสับรางเวลาอะไรใดๆก็ตามทีเพื่อที่จะมาคุยกับคุณหรือเพื่อที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเนี่ยนะอาจารย์มองว่าเขาก็ยินดีที่จะเสี่ยงต่อไปนะเพราะคุณถูกใจเขาอะ มากๆนะคะ ตอนนี้เขาถ้าหากว่าคุณทั้งคู่ห่างกันหรือว่าแบบเอ้ยมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเนี้ยในหัวเขาส่วนเนื้อเขาก็คิดไว้เหมือนกันนะคือกำลังคิดว่าจะทำยังไงดีว่าถึงจะกลับมาคุยกับคุณได้ถึงจะกลับมาแบบสานสัมพันธ์มาเจอกันอะไรเงี้ยได้เหมือนเดิมนะคะเนี่ยกำลังวางแผนอะไรอยู่สักอย่างแหละนะไม่รู้ว่า คบกันแบบไหนนะแต่ถ้าหากว่าคุณแบบก็ไม่นี่คะหนูก็ใสๆเขาก็แบบซื่อๆไม่ได้แบบว่ามีใครปกปิดไว้นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งไหม นะคะ ยุ่งแบบไม่รู้จะหาเวลาที่ไหนมาแบบให้เวลาส่วนตัวเรา หรือว่าพาเราไปเดท หรือว่ามาคุยมาทักอะไรไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าเขากำลังพยายามนะกำลังพยายามที่จะหาเวลาพยายามที่จะแบบปลีกตัวนะคะทำอะไรก็ได้สักอย่างเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยได้คุยกันได้เจอหน้ากันได้มาหากันบ้างก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเขากำลังพยายามแบบนี้อยู่นะคะอ่ะกองนี้เขาก็ค่อนข้างแบบอาจารย์มองค่อนข้างหัวปักหัวปำกับคุณอยู่พอสมควรนะคะนะ ไพ่มีเรื่องของความขัดแย้งขึ้นมาบ้างนะคะคุณก็อาจจะแบบ3วันดี4วันไข้เนาะเหมือนแบบบางช่วงช่วงไหนก็ดีก็ดีเลยดีดีเลยอะแต่ช่วงไหนที่แบบงอนกันน้อยใจกันเนี่ยก็ออกแนวแบบนะฟาดฟันกันน้ำหูน้ำตาแตกเหมือนกันนะเนี่ยกองนี้ดราม่านะกองเนี้ยนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกอง2นะคะสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันเวลาไม่มี <laughs> มีเวลาแค่นี้แหละนะคะโอเคใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์กันมาด้านล่างช่วยกันเปิดความคิดเห็นนิดนึงคือเปิดการมองเห็นให้อาจารย์หน่อยนะคะจะขอบคุณมากๆนะคะไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาค่ะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองหมายเลข3นะคะ Three of Cups นะคะ topic วันนี้นะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะ มาก่อนอื่นขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดคนที่เลือกกองนี้หรือคนที่คุณถามถึงหน่อยนะคะ มีนาคมนะคะ พฤศจิกายนนะคะแล้วก็ตุลาคมสิงหาคมนะคะแล้วก็กันยายนนะ มีนาสิงหานะคะกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนะคะหรือว่าคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะคะสถิตในราศีมีนราศีสิงห์ ราศีกันราศีตุลแล้วก็ราศีพิจิกได้นะคะ มา ดูซิเข้าเรื่องกันเลยนะคะนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้ก่อนอื่นขออาจารย์เผือกนิดนึงตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ <laughs> ขอดูหน่อยนะคะตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ In control นะคะ Nostalgia วันวานนะคะ Contemplation เหมือนกำลังดีลกับเด็ก กับบริวารกับลูกน้อง นะคะ นะถ้าเขามีลูกมีอะไรอยู่แล้วเงี้ยตอนนี้อาจจะสอนการบ้านหรือว่าดูแลอบรมอะไรกันบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็มีเรื่องต้องคิดนะช่วงนี้เขาจะมีเรื่องคิดเกี่ยวกับเรื่องของการ เกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้องหรือเด็กๆอะนะคะ ช่วงนี้เด็กดื้อด้วยบริวารไม่ค่อยฟังเขาสักเท่าไหร่นะคะทำให้เขาเรียกว่า ระยะนี้มักจะมีแต่เรื่องแบบนี้อยู่ในหัว นะคะแต่ ไพ่เด็กแล้วมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ นิดนึงนะ ดูเหมือนเขากำลังดีลกับคนเก่าอยู่ป่ะตอนนี้อาจจะมีคนเก่าๆนะคะแฟนเก่าคนคุยเก่าเพื่อนสมัยเด็ก คนเคยรู้จักกันเนี่ยนะคะเข้ามา กลับเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งไหมนะเพราะว่าตอนนี้นะคะ ดูเหมือนเขากำลังคิดเรื่องนี้คิดทบทวนคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาคือไพ่มันขึ้นมาค่อนข้าง มีความรู้สึกเป็นสองอะ คู่นะคะ สิ่งที่อยู่ในหัวเขาตอนนี้เหรอก็อาจจะคิดเกี่ยวเรื่องของความรักเรื่องของการเลือกใครสักคนนี่แหละนะคะแต่มันอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าผิดฝาผิดตัวหรือว่าเป็นคู่ที่แบบต่างกันมากๆเช่นถ้าหากว่าเขาคุยกับคุณด้วยหรือว่าเขามีติดพันกับคนเก่าด้วยคุณทั้งคู่นะคะนะคนของคนในชีวิตของเขาจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงนะคะมันก็เลยทำให้เขาแบบเอ๊ะ ทบทวนไปทบทวนมาจะเอายังไงกับชีวิตกูดี นะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่ในบ้านนะหรืออาจจะแบบกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าหมายถึงบ้านพ่อแม่นะไม่ใช่บ้านเก่าแบบนั้นนะคะนะคือมันได้ทั้งสองอย่างนะคะหรือว่าคนที่แบบ อาจจะถ้าสมมติว่ามีออฟฟิศที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็กำลังไม่ได้พักผ่อนอะไรนะเหมือนกำลังทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวาร นะคะ ยังไม่ถึงกับพักผ่อนซะทีเดียวนะคะในเวลานี้ โอเค ประมาณนี้นะคะทีนี้ดูซิในค่ำคืนนี้นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดูซิคืออะไร Marriage สมรส Solitude สันโดษ Harmony กลมเกลียว นะคะ Pain ใจเจ็บ ต้องถามแล้วแหละว่าความจริงแล้วใครกันแน่ที่มีคนอื่นอยู่แล้ว เขามีหรือจริงๆแล้วคุณต่างหากที่มีนะคะเพราะว่าความรู้สึกเขาเหมือนแบบเขากำลังเจ็บเพราะความสัมพันธ์นะคะอันนี้มันอาจจะได้ออกได้ทั้งสองหน้าทั้งคุณมีหรือเขามีก็ได้นะคะแต่ที่แน่ๆเลยความวุ่นวายในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะทำให้บางทีเขาอยากจะหนีออกไปจากแบบจากความวุ่นวายนี่เหมือนกันอยากจะไปใช้ชีวิตคนเดียวให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวเลยถ้าไม่ติดว่ารักไปแล้วนะคงไปแล้วล่ะคงหนีแล้วล่ะเนี่ยนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณเป็นคนแบบสดๆใสๆกันทั้งคู่นะคะเขาอยากที่จะความคิดของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้คือความรู้สึกว่าอยากที่จะมีความมั่นคงด้วยละอยากจะแต่งงานอยากจะมีครอบครัวอยากจะจดทะเบียนสมรสอยากจะมีอะไรที่มันชัดเจนอะแต่ด้วยความที่มันอาจจะต้องมีอะไรหลายอย่างต้องดีลไหมเช่น ครอบครัวคุณเรื่องเยอะคนเยอะไหมนะคะหรือว่าทางเขาเองเนี่ยก็ยังต้องดูแลทั้งแม่แล้วก็ต้องดูแลทั้งลูกติดด้วยอะไรไหมเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าตรงนี้มันมีความวุ่นวายอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นซึ่งเขาแบบเขารู้สึกเขาอยากหันหลังให้ความวุ่นวายตรงนี้ทำไมวะทำไมแค่การแบบมีใครสักคนอยู่อย่างเงี้ยทำไมมันต้องมีอุปสรรคอย่างอื่นเข้ามาแบบทำให้แบบรู้สึกว้าวุ่นขนาดนี้ด้วยคบกันแค่สองคนแล้วก็แบบอยู่กันเงียบๆเงี้ยไม่ได้เหรอทำไมจะต้องแบบ เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนี้ด้วยนะคะแล้วก็เขา มันพอไพ่ใจเจ็บอันนี้มันขึ้นอ่ะมันแปลว่ามันไม่ใครก็ใครสักข้างหนึ่งแหละนะคะที่ความสัมพันธ์มันคาราคาซังอยู่กับคนอื่นๆด้วยนะคะไม่งั้นเจ็บมันไม่ขึ้นหรอกมันเจ็บนะคะอาจเผลอๆอาจจะเป็นไอ้ฝั่งคุณนี่หรือเปล่าเนาะที่แบบนะแฟนเก่าก็ตัดไม่จบหรือว่าคนก็ยังคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอคุยกับคนนี้เอาเขาก็ถูกใจคุณเหมือนกันแต่เขาพอเขามารู้ทีหลังว่า เราก็ยังแบบสลัดคนอื่นออกไปไม่ได้เงี้ยเขาก็เจ็บนะนี่เราทำร้ายใครอยู่เปล่าคะคนกองสาม นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในคืนนี้เนี่ยเขาอยากจะไปต่อนะคะแต่เขาก็รู้สึกเจ็บจนบางที ไพ่ใบนี้มันบางทีถ้าหากว่ามันมากไปกว่านี้อีกนิดเนี่ยเขาอาจจะไม่ไหวแล้วนะเขารู้สึกว่าทั้งวุ่นวายใจทั้งรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะเขาควบคุมอะไรแบบสถานการณ์ไม่ได้เลยนะคะ แหม กองนี้ไม่โรแมนติกอย่างที่คิด <laughs> แต่ก็ประมาณนี้แหละนะคะนะถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปดิวเคลียร์ทำให้มันชัดกันนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ID มาได้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็หรือว่าคอมเมนต์กันมาด้านล่างเนี่ยดีสุดนะคะจะเป็นการช่วยอาจารย์เปิดการมองเห็นด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข4นะคะ topic วันนี้นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะก่อนอื่นขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดนะคะของคนที่เลือกกองนี้หรือว่าคนที่คุณถามถึงหน่อยนะ กรกฎาคมนะคะ <coughs> มกราคม สิงหาคมค่ะ เมษายนนะพฤษภาคมนะคะมกราเมษาพฤษภา กรกฎาแล้วก็สิงหานะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะคะเมื่อกี้บอกเดือนเกิดไปแล้วใช่ป่ะยังไม่ได้ขานลัคนานะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะคะสถิตในราศีมังกร ราศีเมษราศีพฤษภราศีกรกฎแล้วก็ราศีสิงห์ได้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะหัวข้อของเราในวันนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะทีนี้ ขอดูก่อนละกันว่าตอนนี้คนที่คุณถามถึงอ่ะเขาทำอะไรอยู่นะคะเขาทำอะไรอยู่ นะคะขอเผือกนิดนึง ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ Attractions Socialization Investment เธอ ถ้าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันว่า เขากำลังอยู่ในสังคม กำลังเดท กำลังดื่ม กำลังไป drink กำลังสร้าง connection อะไรบางอย่าง ซึ่ง เขาเอาเสน่ห์ของตัวเองเข้าแลกอยู่ด้วยนะ ตอนเนี้ย นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เพียงแต่ว่าไอ้คนที่เขานั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกันอยู่ตอนเนี้ย อาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนที่ก็มีใจให้เขาเหมือนกัน นะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาไม่น่าจะอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้น่าจะมีคนอยู่ หลายคนแหละ หรืออาจจะอยู่ในร้านอาหาร ที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยต้องมีคนที่เขารู้จักอะอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วก็สนิทกันด้วย แต่เขามองว่าการทำตรงนี้การไปเข้าสังคมไปทำอะไรพวกนี้ มันเป็นเรื่องของการลงทุนลงแรงของเขาเหมือนกันนะคะ เช่น จีบไว้เอา connection ไหมคุยไว้เพื่อมาช่วยงานกันไหมเนี่ยแบบนี้นะคะเขาไม่น่าจะอยู่บ้านนะคะ หรือถ้าอยู่ ไม่น่าจะอยู่บ้านหรือไม่น่าจะอยู่ที่ดินของตัวเองอะ นะคะ หุยชักจะระแวงแล้วสิว่ามันอยู่ไหนกันแน่ใช่ไหม ไม่รู้นะไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็ว่ากันไปนะคะทีนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้มันคืออะไรนะคะ ทายแบบนี้เสียวจะโดนด่าเหมือนกันนะเนี่ย crossing ก้าวข้ามนะคะ solitude สันโดษนะคะ rethinking ทบทวนนะคะ marriage สมรสนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้เนี่ย นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบคุยแล้วแบบรักๆเลิกๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเหวี่ยงกันไปเป็นลูกตุ้มเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่งี้ เขา ตอนนี้เขากำลังอยู่ในโหมดของการทบทวนว่า ปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรใดๆเนี่ยเขา อยากจะปล่อยให้มันผ่านไปแล้วอะนะคะ แป๊บนึงนะ เขาอยากจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปยิ่งโดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณเป็นคนคุยที่แบบห่างกันแล้วหรือว่าจากกันไปแล้วนะคะเขากำลัง move on ไปจากคุณได้แล้วนะแล้วก็ ต่อให้ตอนนี้มันยังไม่ได้มีการบอกเลิกกันหรืออะไรกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเขาก็จะอยากที่จะเงียบหายหรืออยากที่จะไปใช้ชีวิตของเขาคนเดียวละ เขาชักรู้สึกว่าคอนฟ lict ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยเหนื่อยอะนะคะเหนื่อยกับการต้องกลับมาคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างหลายๆครั้งนะคะแล้วอาจารย์มองว่าตอนนี้เนี่ย ด้วยความที่ไพ่มันขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกว่าเขาน่าจะกำลังคุยอยู่กับคนอื่นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเริ่มเป็นความจริงขึ้นมาหรือว่าเริ่มมีความชัดเจนขึ้นมาแล้วว่าเขาอยากที่จะลองไปเสี่ยง คุยกับคนอื่นดูก่อนนะคะที่ไม่ใช่คุณนะคะอันนี้ในกรณีที่ว่าคุณทั้งคู่ก็รู้ๆกันอยู่นะว่ามันเป็นไปกันได้ยากหรือว่ามันกลับไปกลับมาไม่ชัดเจนสักทีมันก็จะประมาณนี้นะคะแต่ต่อให้ถ้าหากว่าคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันคือคุยกันมาดีๆไพ่แบบนี้นะคะสี่ถ้วยกับไพ่ rethinking ทบทวนเป็นไพ่ใบเดียวกันนะดูเหมือนว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญในความรู้สึกของเขาตอนนี้เลยนะคะน่าจะเป็นเรื่องของการ ความลังเลความไม่แน่ใจนะคะถึงจะมีความชอบแบบไพ่ถ้วยอยู่แต่ว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันอาจจะเข้ากันไม่ได้ นะคะมันเป็นข้อยกเว้นที่เขารู้สึกว่าเขาข้ามมันไปไม่ได้จริงๆตรงเนี้ย นะคะ เขาก็เลยคิดว่าตอนนี้สองจิตสองใจอยู่นะว่าจะอยู่หรือจะไปดีหรือว่าจะอยู่คุยแบบฟรีสสถานะตรงนี้เอาไว้ก่อนยังไม่ไต่ระดับขึ้นไปมากกว่านี้ไหม นะคะ คือเขาเองเขาก็อยากที่จะหาความจริงจังอยากหาคนจริงจังแล้วเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาต้องคิดทบทวนหลายๆครั้งคิดกลับไปกลับมาไงเพราะว่าก็มันก็คงไม่มีใครอยากจะแต่งหลายๆครั้งอะเนอะ นะคะคุณยังคงถ้าหากว่าคุยกันดีๆมาอยู่นะคุณก็อาจจะยังเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเป้าหมายของเขาต่อไปนั่นแหละเพียงแต่ว่า มันก็มีหลายส่วนที่มันต้องปรับกันต้องทำใจกันหรืออาจจะต้องแบบปรับไม่ได้ก็ต้องยอมรับข้อเสียกันไปว่าแล้วเรื่องนี้ต้องใช้เวลานะคะ นะแต่มันคือเส้นเรื่องมันแบ่งได้2แบบนะคุยกันดีก็อาจจะต้องใช้เวลาการคุยอีกหรือว่าต้องมีการทบทวนกันใหม่แต่ถ้าหากว่า แยกกันไปแล้วเป็นคนห่างกันไปแล้วเนี่ยนะคะเส้นเรื่องมันจะไปอีกอย่างนึงแล้วก็คือเขากำลังจะอยากที่จะ move on ไปจากคุณได้จริงๆแล้วแล้วก็อยากที่จะไปลองคุยกับคนใหม่ไปเสี่ยงกับคนใหม่แล้ว นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองนี้นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะคะเปิดการมองเห็นให้อาจารย์นิดนึงจะขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย